อ่าก็สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ วันนี้ อยู่กับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับเรื่องอาหารที่เหมาะสมกับวัยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับเราก็มารู้ตัวชี้วัดที่เราจะเรียนรู้ใน บทนี้นะครับบทนี้เราจะเรียนรู้กันกับกับตัวชี้วัดเกี่ยวกับ เลือกกินอาหารที่เหมาะสมกับวัยครับโดยที่ ผังการเรียนรู้ของเรานะครับจะแบ่งออกเป็น สองอย่างครับหนึ่งก็คือเรื่อง การรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับวัยครับและสองก็คือ อาหารเฉพาะกลุ่มบุคคลครับ เขาบอกว่านะครับวัยรุ่นเนี่ยเป็นช่วงที่มีพัฒนาการในทุกๆด้าน และเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจิตใจและสังคมอย่างชัดเจนครับ ซึ่งอาหารเนี่ยก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการด้านร่างกาย โดยนะครับวัยรุ่นเนี่ยควรมีความรู้ในการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับวัยของตนเองครับเพื่อการพัฒนาด้านร่างกายได้อย่างสมวัยครับ อ่ะ ก่อนที่เราจะมารู้จักการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับวัยนะครับเรามารู้จักกันก่อนว่าอาหารคืออะไรนะครับอาหารเนี่ยก็คือสิ่งที่เรารับประทานได้โดยปลอดภัยนะครับและให้สารอาหารต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ โดยสารอาหารก็คือสารที่เป็นองค์ประกอบในอาหารเป็นสารที่ร่างกายสามารถ ใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตนะครับจำแนกตามองค์ประกอบทางเคมีได้หกอย่างก็คือโปรตีน คาร์โบไฮเดรตนะครับวิตามิน ไขมันเกลือแร่ครับและน้ำนะครับการบริโภคอาหารที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องอ่าเหมาะสมตามความร่างกายความต้องการของร่างกายนะครับ เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับสารอาหารครบถ้วนทุกประเภทนะครับมีการเจริญเติบโตสมวัยและก็มีสุขภาพดีนะครับ โดยที่ปริมาณสัดส่วนของอาหารที่ร่างกายต้องการเนี่ยมันจะแตกต่างออกไปตามแต่ละวัยนะครับดังนี้นะครับอ่าดู วัยที่หนึ่งครับวัยเริ่มต้นของเราเลยก็คือวัยทารกนะครับเป็นวัยที่มีพัฒนาการ และการเจริญเติบโตอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับทารกเนี่ยควรได้รับนมของมารดาเพียงอย่างเดียวครับตั้งแต่แรกเกิดเลยจนถึงหกเดือนนะครับหลังจากนั้นนมมารดาจะกลายเป็นอาหารเสริมนะครับ หนึ่งแรกเกิดถึงหกเดือนเนี่ยให้รับประทานแต่นมนะครับส่วนหลังจากนั้นนมมารดาเนี่ยให้เป็นอาหารเสริมนะครับ อาหารจึงเริ่มมีความสำคัญอาอาหารจึงมีความสำคัญน้อยกว่านมมารดานะครับเพราะอาหารช่วยเสริมสร้าง พัฒนาการด้านร่างกายและสติปัญญาครับ อ่าวัยที่สองครับก็คือวัยก่อนเรียนครับเป็นวัยที่พัฒนาต่อมาจากช่วงของวัยทารกนะครับจนร่างกายแข็งแรงสามารถยืน เดินวิ่งนะครับหรือมีพัฒนาการด้านอื่นๆนะครับวัยก่อนเรียนก็ตั้งแต่อนุบาลเลยครับ ซึ่งเป็นระยะสร้างพื้นฐานสุขภาพวัยนี้จะต้องได้รับอาหารอย่างเพียงพอตามความต้องการของร่างกาย นะครับ สาม วัยเรียนนะครับถ้าเด็กในวัยนี้ขาดสารอาหารหรือได้รับสารอาหารไม่เพียงพอเนี่ยจะมีโอกาสเป็นโรคขาดสารอาหารได้มากนะครับเพราะเด็กวัยนี้จะสนใจเล่นมากจนไม่สนใจหรือไม่อยากรับประทานอาหารนะครับ ซึ่งจะทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยชะงักลงได้นะครับ วัยทารกวัยก่อนเรียนและวัยเรียนนะครับเรียกรวมกันว่าวัยเด็กนะครับเป็นช่วงที่มีพัฒนาการทุกด้าน จำเป็นต้องได้รับสารอาหารให้พอเพียงตามความต้องการของร่างกายดังนี้ครับ อาหารที่ให้สารอาหารประเภทโปรตีนจากสัตว์นะครับได้แก่นม ไข่ เนื้อสัตว์ทุกชนิด และอาหารที่ให้สารอาหารโปรตีนจากพืชเช่นเมล็ดถั่วต่างๆนะครับ อาหารที่ให้พลังงานได้แก่แป้งน้ำตาลไขมันนะครับแต่ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มที่มีรสหวานหรือน้ำอัดลมครับเพราะจะทำให้ความต้องการรับประทานอาหารลดน้อยลงนะครับและทำให้ฟันผุนะครับ สาม อาหารที่ให้วิตามินและเกลือแร่นะครับซึ่งอาหารสารอาหารตัวนี้นะครับนักเรียนส่วนใหญ่จะค่อนข้างได้น้อยนะครับ เพราะว่าไม่ยอมรับประทานผักหรือผลไม้นะครับ สี่ อาหารที่มีสารไอโอดีนนะครับควรรับประทานเป็นประจำ เพราะช่วยเสริมการเจริญเติบโตของร่างกาย และพัฒนาสมองนะครับอาหารที่มีสารอาหาร สารไอโอดีนสูงนะครับก็เช่นอาหารทะเลนะครับเกลือเสริมไอโอดีนนะครับ อ่าอันนั้นก็คืออาหารของวัยเรียนนะครับ อ่าของวัยเด็กต่อมาครับคือช่วงของวัยรุ่นนะครับ ช่วงวัยรุ่นเนี่ยก็จะเป็นตอนต้นนะครับเป็นช่วงที่ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงระยะนี้จะต้องการสารอาหารนะครับเพื่อไปสร้างฮอร์โมนเพศ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตเต็มที่ครับ และยังต้องการสารอาหารไปเสริมสร้างกระดูก ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และโครงสร้างของร่างกายให้สมส่วนครับดังนั้นถ้าได้รับสารอาหารไม่ครบร่างกายจะเจริญเติบโตช้าและแคะเกณฑ์ได้นะครับ แคะแกนขออภัยนะครับส่วนวัยรุ่นตอนปลายนะครับเป็นระยะที่ร่างกายมีการเจริญเติบโตด้านความสูงนะครับเป็นระยะสุดท้ายแล้ว ถ้าได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะครับร่างกายจะมีการเจริญเติบโต และพัฒนาการไม่เต็มศักยภาพครับทำให้มีความสูงน้อยกว่าเพื่อนวัยเดียวกันอย่างเห็นได้ชัดครับ อาหารที่เหมาะกับวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่ร่างกายต้องการพลังงานและโปรตีนจำนวนมากครับแต่ความต้องการสารอาหารจะแตกต่างกันในเพศหญิงและชาย โดยวัยรุ่นหญิงนะครับร่างกายต้องการสารอาหารที่ให้พลังงานวันละ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะครับกิโลแคลอรี่ก็คือปริมาณของสารอาหารนะครับที่ร่างกายต้องการนะครับส่วนวัยรุ่นชายนะครับต้องการเฉลี่ยที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันสามร้อย นะครับจะสังเกตได้ว่าเพศชายจะต้องการมากกว่าผู้หญิงนะครับเพราะว่าช่วงวัยรุ่นเนี่ยจะใช้พลังงานเยอะนะครับทั้งการออกกำลังกายการเล่นกีฬานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างรายการอาหารหนึ่งวันสำหรับวัยรุ่นนะครับอายุ สิบสองถึงยี่สิบ ปี ซึ่งจะมีปริมาณพลังงานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสามร้อย นะครับตัวอย่างก็เช่น ตอนมื้อเช้านะครับข้าวสองทัพพี เกาเหลาลูกชิ้นปลานะครับที่มีลูกชิ้นปลาสองช้อนถั่วงอกประมาณหนึ่งช้อนและกระเทียมเจียวหนึ่งช้อนนะครับ อันนี้ก็คือตัวกับข้าวนะครับและผลไม้ก็จะเป็นแอปเปิลหนึ่งผลนะครับ และอาหารว่างนะครับอาหารว่างจะกินหลังมื้อเช้าก่อนมื้อเที่ยงนะครับก็เป็นนมสดหนึ่งกล่องหรือหนึ่งแก้วนะครับ อ่ามื้อกลางวันครับมื้อกลางวันเป็นราดหน้าทะเล ราดหน้าทะเลประมาณไหนนะครับก็มีเส้นใหญ่ประมาณสามทัพพีมีปลาหมึกประมาณอ่าหนึ่งช้อนนะครับมีกุ้งประมาณหนึ่งช้อน มีผักคะน้านะครับสองทัพพีกระเทียมเจียวหนึ่งทัพพีนะครับ แล้วก็ อาหารว่างบ่ายนะครับก็คือหลังมื้อกลางวันก่อนมื้อเย็นเป็นผลไม้นะครับก็คือฝรั่งหนึ่งผลนะครับ มื้อเย็นนะครับ มื้อเย็นกินประมาณเท่าไหร่ดีนะครับ ข้าวสวย สองถึงสาม ทัพพีนะครับ ไข่เจียวนะครับ ที่เป็นไข่ไก่สองนะครับ และน้ำมัน สองช้อนนะครับ แกงส้มผักรวมกุ้งนะครับ ก็คือกุ้งสองช้อนนะครับ ผักต่างๆสองทัพพีนะครับ กล้วยหอมหนึ่งลูกนะครับ หรือหนึ่งผล และก่อนนอนนะครับ นมสดหนึ่งกล่องหรือหนึ่งแก้วนะครับ ส้มเขียวหวานสองลูกนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของ สารอาหารที่วัยรุ่นนะครับ ควรได้รับในหนึ่งวันนะครับ ส่วนสารที่วัยรุ่นสารอาหารที่วัยรุ่นควรได้รับเพิ่มเติมนะครับ ก็มีด้วยกันก็คือแคลเซียมนะครับ ซึ่งแคลเซียมเนี่ย ก็จะมาได้จากนมนะครับ หรือผลิตภัณฑ์จากนมนะครับ สังเกตว่าเมื่อกี้เขาจะบอกว่าให้เรารับประทานที่นมที่วันละสองแก้วนะครับ หรือสองกล่อง เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้กินนมล่ะครับ สารอาหารที่ให้แคลเซียมสูงก็ได้แก่พวกเต้าหู้นะครับ ผักใบเขียวนะครับ ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ที่รับประทานได้ทั้งกระดูกครับ ก็จะมีแคลเซียมสูงเหมือนกัน สารอาหารที่สองนะครับ คือธาตุเหล็กนะครับ ธาตุเหล็กนะครับ จะนำมาช่วยในการสร้างเม็ดเลือดครับ ถ้าวัยรุ่นขาดธาตุเหล็กเนี่ย อาจจะเกิดโรคโลหิตจางนะครับ อ่อนเพลียนะครับ ทำให้การเรียนรู้ลดลง สมาธิสั้นนะครับ อาหารที่มีธาตุเหล็กสูงนะครับ ก็ได้แก่ตับนะครับ นอกจากตับแล้วนะครับ ก็ยังมีเครื่องในสัตว์ ไข่แดง ถั่ว ผักใบเขียวนะครับ ต่อมาก็คือธาตุสังกะสีนะครับ ธาตุสังกะสีเป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการเพิ่มในช่วงวัยรุ่นครับ เพื่อช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตและเจริญวัยทางเพศนะครับ อาหารที่มีธาตุสังกะสีสูงนะครับ ได้แก่เนื้อสัตว์ เนยแข็ง ถั่วเมล็ดแห้งนะครับ ในสังกะสีไม่มีธาตุสังกะสีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกินสังกะสีเนาะ สี่ครับไอโอดีนนะครับ ไอโอดีนเนี่ยเป็นสารที่มีความจำเป็นต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์นะครับ ซึ่งจะทำงานหนักในช่วงวัยรุ่นนะครับ หากเราได้รับสารอาหารไอโอดีนน้อยนะครับ จะทำให้เป็นโรคคอพอกนะครับ โรคเอ๋อนะครับ ร่างกายแคะแกรนนะครับ แหล่งอาหารที่มีสารอาหารนะครับ ก็ได้แก่ อาหารทะเลนะครับ หรือว่าเกลือเสริมไอโอดีนนะครับ ต่อมาครับคืออาหารที่วัยรุ่นควรหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่าส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการได้แก่อาหารที่มีปริมาณแป้งไขมัน และเกลือโซเดียมสูงนะครับ นักเรียนต้องแยกนะครับ ระหว่างเกลือไอโอดีนกับเกลือโซเดียมนะครับ อาหารที่มีปริมาณแป้งไขมันและเกลือโซเดียมสูงนะครับ ก็ได้แก่เช่น อาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดนะครับ และขนมขบเคี้ยวนะครับ เพราะว่าถ้าเรารับประทานเป็นประจำนะครับ จะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวนะครับ เป็นโรคอ้วนนะครับ ซึ่งมันจะนำมาสู่ซึ่งการเจ็บป่วยหรือเป็นโรคต่างๆนะครับ ทำให้เกิดโรคขาดสารอาหารประเภทโปรตีนนะครับ ที่จะมาเสริมสร้างหรือว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ สองครับก็คือเครื่องดื่มที่มีสารคาเฟอีนนะครับ เช่นกาแฟชานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดื่มเป็นประจำนะครับ จะทำให้ติด และหากไม่ได้ดื่มนะครับ จะเกิดอาการหงุดหงิดไม่มีเรี่ยวแรงนะครับ คาเฟอีนเนี่ยยังกระตุ้นประสาททำให้ไม่ง่วงนะครับ จึงทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับนะครับ พักผ่อนไม่เพียงพอสุขภาพจะทรุดโทรมครับ สาม เครื่องดื่มประเภทน้ำอัดลมนะครับ ที่เราให้หลีกเลี่ยงก็เพราะว่ามันมีความเป็นกรดสูงนะครับ น้ำตาลสูงนะครับ จะทำให้เราอ้วนนะครับ ฟันผุนะครับ ถ้านักเรียนอยากดื่มน้ำนะครับ ควรดื่มเป็นน้ำผักหรือผลไม้แทนนะครับ จะให้ประโยชน์ต่อร่างกายได้มากกว่า สี่ครับ อาหารหมักดองครับ เช่นผลไม้ดอง แหนมนะครับ รวมไปถึงอาหารประเภทปิ้งย่างนะครับ จนไม่เกรียมนะครับ เช่นหมูกระทะนะครับ มีสารที่เสี่ยงต่อโรคมะเร็งนะครับ ถ้าจะรับประทานนะครับ ก็ควรย่างให้สุกแต่พอดี ไม่ควรปล่อยจนไหม้เกรียมนะครับ ห้า อาหารที่มีสีฉูดฉาดนะครับ ซึ่งเป็นอาหารที่เคลือบสีผสมอาหารมากเกินไปนะครับ อาจจะก่อให้เกิดการสะสมของสารพิษในระยะยาวนะครับ ฉะนั้นควรเลือกรับประทานอาหารที่มีสีอ่อนๆนะครับ เป็นสีจากพืชผัก เช่นสีเขียวจากใบเตยนะครับ สีม่วงจากดอกอัญชัน และสีเหลืองของขมิ้นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับเมื่อกี้อาหารสำหรับวัยรุ่นนะครับ ต่อมาถัดจากวัยรุ่นมาก็จะเป็นวัยของ ผู้ใหญ่ครับวัยนี้จะเป็นช่วงระยะที่ร่างกายหยุดการเจริญเติบโตแล้วครับแต่ยังต้องการสารอาหารโปรตีนนะครับเพื่อนำไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะครับซึ่งก็จะได้รับจากเนื้อสัตว์นะครับไข่ถั่วเมล็ดแห้งนะครับ แล้วก็ต้องการอาหารที่ให้คาร์โบไฮเดรตนะครับเช่นข้าว แป้งนะครับเพื่อนำพลังงานไปใช้ในการประกอบอาชีพนะครับรวมทั้งหมู่อื่นๆให้ครบห้าหมู่นะครับ เช่นเดียวกับวัยอื่นๆ หกครับต่อมาก็คือวัยสูงอายุครับผู้สูงอายุในที่นี้นะครับหมายถึงบุคคลที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะครับวัยนี้ร่างกายจะเริ่มมีความเสื่อมถอยลงแล้วนะครับระบบในต่างๆเนี่ย จะทำงานด้อยลงนะครับ สารอาหารที่ได้รับนั้นเพื่อนำไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับความต้องการสารอาหารในวัยนี้ จะต้องได้รับการใส่ใจเป็นพิเศษนะครับเพราะถ้าเกิดได้รับน้อยหรือมากเกินไปนะครับจะเกิดโทษต่อร่างกายครับเช่นแคลเซียมเนี่ย ถ้าได้รับน้อยเกินไปนะครับก็จะเกิดเป็นโรคกระดูกพรุนนะครับไขมันเนี่ยถ้าได้รับมากเกินไปนะครับก็จะอุดตันในหลอดเลือดนะครับ แต่ถ้าเกิดรับน้อยไปนะครับก็จะทำให้ผอมผิวหนังแห้งตกสะเก็ดนะครับ ผู้สูงอายุควรได้รับอาหารให้ครบห้าหมู่ครับแต่ควรควบคุมด้วยด้านปริมาณนะครับ โดยให้รับประทานแต่น้อยในแต่ละมื้อและเป็นอาหารที่ย่อยง่ายๆนะครับอาหารอ่อนๆมีรสชาติไม่จัดครับผลไม้ก็มีเส้นใยอาหารเช่น มะละกอส้มนะครับตลอดจนน้ำผลไม้สดๆนะครับ หรือซุปนะครับเช่นซุปแครอทซุปฟักทองซุปลูกเดือยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพ ตัวอย่างของอาหารสำหรับวัยสูงอายุนะครับ อาหารที่ให้โปรตีนนะครับสำหรับผู้สูงอายุก็คือ ควรรับประทานไข่นะครับวันเว้นวันนะครับ ถ้าหากไม่ได้รับสารอาหารโปรตีนชนิดอื่น และดื่มนมอย่างน้อยนะครับวันละหนึ่งแก้วส่วนโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับควรให้น้อยลงนะครับเพราะว่าย่อยยากนะครับ อาหารที่ให้ไขมันนะครับควรรับประทานน้ำมันจากพืชนะครับเช่นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันรำข้าวนะครับน้ำมันดอกทานตะวันนะครับส่วนอาหารที่ให้คาร์โบไฮเดรตนะครับควรรับประทานให้น้อยลงนะครับ และลดปริมาณน้ำตาลด้วยครับ ส่วนอาหารที่ให้เส้นใยอาหารนะครับเช่นผักผลไม้เนี่ยอันนี้ควรรับประทานให้มากขึ้นครับเพื่อช่วยในการขับถ่ายนะครับ ห้านะครับน้ำนะครับยังจำเป็นอยู่นะครับดื่มน้ำอย่างน้อยแปดแก้วในแต่ละวันนะครับและควรงดกาแฟ ชานะครับรวมถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ ต่อมาครับคืออาหารเฉพาะกลุ่มบุคคลนะครับกลุ่มบุคคลในที่นี้ก็คือจะแยกออกไปจากในวัยต่างๆนะครับ ก็คือจะมีความแตกต่างจากบุคคลกลุ่มอื่นๆนะครับเช่นหนึ่งครับสตรีมีครรภ์สตรีมีครรภ์นะครับความต้องการสารอาหารจะเพิ่มมากขึ้นนะครับต้องบำรุงทารกที่อยู่ในครรภ์ด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของมารดาและทารกนะครับซึ่งก็จะได้แก่ธาตุเหล็กนะครับช่วยเสริมสร้างโครงสร้างของทารก เพื่อการบำรุงรักษาเลือดของมารดาและทารกครับและสารไอโอดีน ช่วยพัฒนาสมองของทารกครับ หากได้รับไม่เพียงพอจะทำให้ทารกปัญญาอ่อนได้นะครับ กลุ่มต่อมาก็คือนักกีฬาครับถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยจะเป็นบุคคลที่เขามีต้องการสารอาหารที่มันช่วยสร้าง พลังงานนะครับเพิ่มความอดทนของร่างกายนะครับก็คือคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนนะครับ เพื่อจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้มันมากกว่าคนทั่วไปนะครับ เพราะว่าการสูญเสียพลังงานมากกว่านะครับ ซึ่งนักกีฬาแต่ละประเภทจะต้องการสารอาหารที่แตกต่างกันเช่นนักกีฬาที่ต้องใช้พลังงานใช้ความอดทนจะต้องการ คาร์โบไฮเดรตประเภทฟรุกโตสนะครับที่จะได้จากผลไม้และน้ำผลไม้นะครับเพราะว่าฟรุกโตสเนี่ยจะถูกเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานเก็บสะสมไว้ที่ตับ และแจกจ่ายไปทั่วร่างกายเมื่อต้องการนะครับเหมาะกับนักกีฬาที่ต้องการใช้พลังงานอย่างต่อเนื่อง นะครับส่วนนักกีฬาที่ต้องการใช้ความรวดเร็วว่องไวเนี่ยจะต้องการคาร์โบไฮเดรตประเภทกลูโคสนะครับซึ่งจะได้จากข้าว แป้งขนมปังน้ำตาลทรายนะครับและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลทราย เพราะว่ากลูโคสเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานเข้าสู่กล้ามเนื้อในทันที จึงถูกดูดซับและสามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ นักเรียนก็ลองเอาไปปรับใช้นะครับประเภทที่ต้องการความอึดนะครับเช่นนักกีฬาฟุตบอลนะครับ เขาจะต้องใช้คาร์โบไฮเดรต นะครับส่วนประเภทฟรุกโตสนะครับส่วนพวกที่ต้องการใช้ความไวนะครับเช่นนักวิ่งนะครับเขาใช้กลูโคสนะครับก็เลือกกันดูว่ากินประเภทไหนช่วยให้ เรา ได้สารอาหารที่ต้องการนะครับ สุดท้ายนะครับ อ่านี่เป็นภาพนะครับสุดท้ กลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยแต่ละโรคจะมีข้อจำกัดหรือข้อห้ามนะครับที่ต่างกันไปนะครับ เช่นผู้ป่วยความดันโลหิตสูงนะครับจะงดอาหารที่ใส่เกลือนะครับ จะไม่กินเค็มเลย ส่วนผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ ก็จะงดประเภทน้ำตาลเลยนะครับ ดังนั้นผู้ป่วยต้องรับประทานให้ถูกต้องตามที่แพทย์แนะนำครับ เพื่อไม่ให้มีโรคมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ สรุปนะครับ อาหารเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตนะครับ การรับประทานอาหารในปริมาณที่ เหมาะสมนะครับ และ ได้สัดส่วนนะครับ จะทำให้ ส่งผลดีต่อการเจริญเติบโตและสุขภาพดีของแต่ละบุคคลนะครับ ก็หลังจากฟังคลิปนี้มาแล้วนะครับ ก็อยากจะให้นักเรียนนะครับ ได้เรียนรู้การรับประทานอาหารนะครับ ทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อเสียของมันนะครับ อาหารบางครั้งมันอร่อยก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อ ร่างกายนะครับ บางครั้งอาหารบางอย่างที่ไม่อร่อยก็อาจจะมีผลดีต่อร่างกายในระยะยาวนะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะครับ ส่งให้คุณครูทราบนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ